ยกหน่อยพี่ปอยกหน่อยยกหน่อย ไม่เอาไม่เอา เออตอนนี้น้ำหนักผมเฮ้ยขึ้นเลยกินข้าวเมื่อกี้ว่ะขึ้นไปอีกสองโลแล้ว สองโลฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้ำหนักขึ้นเมื่อกี้ไปจอดเติม อ่ะน้ำหนักขึ้นเมื่อกี้ไปจอดเติม
เติมน้ำมัน
เออว่ะเฮ้ยอ๋อน้ำมัน
น้ำมันเอาออกไหม
ออกไหม
ไม่เป็นไร
ออกไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เอาที่ไหว
พี่ชาย พี่ชายอะไรมาขอเงินอยู่นี่
โอ้ขอตอนไหนอีก
โอ้
เสียระบบหมด
เสีย โอเคมา อาจารย์ให้พรอีกรอบหนึ่งอาจารย์ โอ้ ไอ้เหี้ย มึงมึงมึงกินขี้มาเนี่ย
โอ้ยังไม่ได้นอนเลย
เดี๋ยวดูคู่นี้
พี่เล่นฝั่งไหน ผมเล่นฝั่งนี้
มาพี่มานี่
ผมเล่นพี่เล่นฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมเล่นการไปปอสองล้านมาดูใคร ที่อาจารย์สอนผมมาผมจะเอามาใช้ในวันนี้ นะ เต็มที่ ไม่ยกคันเร่ง จะไม่ยก
ห้ามยก
ห้ามยก
ปิดให้หมด เตะคัด
ดูนี่ก่อน
โอ้ยออกงัดครับ เดี๋ยวดูท้ายครับ ท้ายพายุหรือท้ายภาระครับ
น่าจะเป็นภาระ
ตอนนี้ครับ ทีมช่างแซกบ้านแพ้นำอยู่ครับเห็นชัดๆครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
อย่าไปนอนกองกวดกันนะเว้ย
เรียบร้อยครับ สามสิบสามจุดเก้าแปดสี่ ครับ คู่พิเศษอีกคู่เดียวและคู่สุดท้ายครับ
ใครเอ่ย
ระหว่างโอมสายชิวครับพบกับ
เย็ดเค
ทู ที มอเตอร์ไซค์นะครับ
อมสายชิวนี่ของดีเมืองบุรีรัมย์เลย
เจ้าถิ่นครับ
เจ้าถิ่นเลยฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
วิ่งกันรันเดียวเท่านั้นนะครับ น็อกเอาท์เลยนะครับสำหรับโอมสายชิว
อ่า
คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ มาทันทีครับพอบอกว่ารุ่นสุดท้าย
อ่า คนนี้ใช่ไหมโอมสายชิวเนี่ย
โอ้โอมแม่งขู่หน้าดูเว้ย
มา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 
โอมขู่หน้าดูเว้ยโอมใจเย็นโอมใจเย็น
แม่ สุดยอด
กองเชียร์เขาเยอะด้วยนะ
การตั้งรอบนี่ผมสอนอย่างนี้นะตั้งรอบคือถือแค่นี้ แค่นี้ ลินลินออกมาเฮ้ยแล้วเสียงมันสูง ตั้งลำรถให้ตรง เอาที่เราถนัด จะสอนอีกอย่างหนึ่งว่าเบิร์นตรงไหนต้องออกตัวตรงนั้นห้ามขยับ
เรียบร้อยครับจำยอมไปครับ
ฮะ ให้แก้ตัว
โอมให้โอกาสใช่ไหม ให้โอกาสไหม ให้ ให้โอกาสไหม โอกาสอีกหนึ่งรอบนะครับ
สบายๆนะครับทั้งเมื่อวันเสาร์และก็วันนี้วันซ้อมนะครับ และเดี๋ยวมากันที่บริเวณเวทีเพื่อมอบรางวัลให้กับ กับการแข่งขัน หนึ่งพันเมตรครับ
ตื่นเต้นนะ
ไปหาที่ทูทีดีกว่าทำไมพี่แกไม่ออกไม่ต้องไปถามพี่แกแล้ว
ทำไมไม่ออกตัว
ต้องไปถามดีกว่าทำไมพี่แกไม่ออก
โอ้
ก็เจอกันไปด้วยดีนะครับสำหรับการแข่งขันกับทีมงานวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น ผู้
เซ็งเลย
ดำเนินรายการการแข่งขันบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
เป็นไงพี่ แน่นอนว่ะ
ยูไนเต็ดนะครับได้
ซ้อมเอ่อเจ็ดสี่วันได้นะสุดตีน
จริงนะครับ
ไม่ได้ไปขอ
ทีนี้ เราจะ
ดูแกออกทุกวันจน แบบโอ้โห
ดูเนี่ยเพราะเพราะดูช่องเขาแหละ
ดูช่องเขาถึงออกได้
เอา
เดี๋ยวรอไฟหน้า
โอเค
เจอกัน
จบสักทีคู่ของเรา
รอตอนนี้ตีสี่
สุดท้ายก็ไม่ได้ออกไปก็รู้สึกแย่นิดนึงแต่ว่านั่นแหละเกมกีฬาคนนี้มีพลาดกันได้
อืม อืม ใช่ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่แบบร่วมติดตามแล้วกันนะครับผมยัง
ไม่ทันได้ทำอะไรเลยอ่ะ
เอางี้ สนามแรกแล้วเวลาซ้อมซ้อมน้อยมากเลย แล้วคนที่สอนผมนี่นะผมไปดูช่องเขานะทำให้ผมเริ่มดูไฟเป็นแล้วเขามาสอนดูไฟด้วยวันนี้
แล้วสุดท้ายเป็นไง
จะ <laughs> ฟองเปล่าซะเองโอ้ผมโอ้ย
ฟาวสองรอบ คือแบบกลายเป็นพลิกผันไปตอนแรกเราก็เออมั่นใจสุดท้ายแบบ
ก็
มันพลาดไปนิดนึงมันอาจจะตื่นสนามเพราะว่านี่คือสนามแรกของพวกเราและที่สำคัญก็
ใช่
เรียกว่าไม่เคยขับอะไรอย่างนี้เลย
อืม
เคยแต่ถ่ายทำแต่ไม่เคยขับอะไรอย่างนี้ก็นั่นแหละฮะ
อืมอืมเอาว่า
สนามหน้าต้องมี
สนามหน้ามีแน่จับมือเลยเดี๋ยวผมจะแก้กันให้แก้กันสนามหน้าเอ็น
ได้
จี โอ นี่ไป
เดี๋ยววิกเตอร์ผมมา
อ่าเดี๋ยวผมทำวิกเตอร์ไว้รอเลย
เออ
เอาเวทที่แบบเวทเดียวกันเลย
ได้
มาเจอกันเลย
เสียระบบเร็วช่องสองทีเดี๋ยวไหมมีคอมเมนต์เต็มเลย
ที่จริงมันได้ได้ซ้อมบ้างไม่รู้ตัว
ผมขี่แค่ครั้งเดียว
ไม่เคย
ผมขี่แค่ครั้งเดียวจริง
คันนี้ขี่แค่ครั้งเดียวใช่ไหมพี่
ตลอดใช่แค่ครั้งเดียว
แต่
ไม่ได้ขี่รถ
ไม่เคยขี่เลยได้ได้ซ้อมนิดหน่อยแต่ที่เห็น
ไปขี่ยืมรถ
อืม
ก็ไปยืมรถเขาเลย
ยืมรถเขาขี่อีก
เออ
โอ้ ไปเดี๋ยวรอบหน้า
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากันอีกที
ก็ขอบคุณแต่ละท่านก็
อืม
เอฟซีทุกคนก็นะ
เอฟ ซีมาจากต่างจังหวัดเลยรอด้วยไหม
เออ
โอ้สงสาร
เฮ้ยที่จริงเราอะกลัวเขามากเลยนะทำไมพี่ออกไม่แม่นไฟเนาะ
จริงเขาแบบมองการนี้เขาอาจจะออมเราก็ให้เราไปเจอนามหน้าผมรู้ผมรู้
ใช่ เอ้ ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแกเอ้ยก็
แต่จะบอกว่ารถ
save รถเอ้ย
รถของทีมช่างเอกนนท์เนาะสุดจริงๆแต่ละคันผมยอมรับเลยฝีมือแล้ววิ่งเข้าเส้นชัย
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องไปพัฒนารถ
เดี๋ยวอืม
เดี๋ยวผมพัฒนาคน
อ่าเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาผมเข้าวงการนี้ด้วย
<laughs> ได้
ให้ทุกคนดูว่าพวกเราก็
ใช่
ก็ได้ขับได้ไม่ได้ว่าจะเฮ้ยเป็นแต่ตากล้องอะไรเงี้ยก็พอโอเคนะ
แต่ผมยังไม่ได้ขับเลย
ก็อะไรอะไรก็
เฮ้ยไม่เป็นไร
โอ้เสียใจไม่ได้ขับเนาะเตรียมตัวตั้งนานเนาะพี่
แต่วันนี้แต่วันนี้อย่างที่เห็นเห็นกันไฟเขาไวมากนะดูดูที่เขาฟาวกันพวกมืออาชีพฟาวอ่ะ
สำหรับท่านไหนที่ได้รับรางวัลรุ่นแข่งขันครั้งนี้นะ
ใช่ใช่ใช่ไฟแม่นจริงอันนี้
ใช่ไฟเขาแม่นจริงๆเพราะว่าแต่ถ้าเป็นกติกา
ครับไปรอที่เวทีได้เลยนะครับ
เอ็น จี โอ ถ้าสมมติว่า
ท่านนี้คุณก็ได้ไป standby รอที่เวทีแล้วนะครับ
ไฟแดงไฟแดงก็จริงแต่ถ้าออกไปคู่เขาก็นับนะ
อ่า
แต่นี่คือถ้าแดงปั๊บ
พันเมตร
อ๋อก็ฟังทางนู้นเลยใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อ
เลขไม่ขึ้นเลยเวลาไม่ขึ้นใช่ใช่
มาเอาได้เดี๋ยวเราจบเลยดีกว่าดึกแล้วจะไปนอนแล้ว
เวที
ได้
ง่วงนอน
รับรางวัล
เอาว่าเดี๋ยวเจอกัน
ไปเที่ยวไปหากรุงเทพก่อน
เดี๋ยวผมเดินสายแล้วเริ่มเดินสายแล้วมันแน่ต่อไป
เออไปหากรุงเทพก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรถไปลองความสี่พาไปด้วยนะ
ได้พาไป
เออเออเออไปยังไงก็สำหรับคนที่ติดตามนะผมก็ขอบคุณมากครับผมแพ้ชนะก็ดูเป็นเกมการกีฬาพวกเราพี่น้องกันเหมือนเดิมอ่ะ
จัดไป ครับ แต่ถ้าแข่งเอาจริงเหมือนนี้เหมือนอย่างนี้แหละ
ใช่เหมือนเมื่อกี้เอาจริงกันนะเมื่อกี้
เฮ้ย โอ้ยพี่โอแม่งโคตรเอาจริงเลยจริงจังมากเลย
แอบมาบอกผม พี่พี่สู้อะไรไหมพี่สู้อะไร ผมก็บอกไปว่า
<laughs> ไปบอกเขา
พี่สู้เขาไม่ได้หรอกพี่ลองลองลองดู
มันก็ไม่มี ไม่มีกำลังใจที่ดีเลย
ผมไม่ให้กำลังใจหรอก ใช่ให้แกสู้ด้วยตัวเอง
ไป โอเคไปแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ